สวัสดีคุณผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์นะครับช่วงนี้ใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกทีแล้วคุณผู้ชมหลายคนอาจจะวางแผนแล้วนะครับว่าสิ้นปีจะไปเที่ยวไหนจะไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไหนแต่สำหรับคนที่กำลังคิดหรือหาทางอยู่ว่าจะไปไหนดีวันนี้มีทางเลือกมีคำแนะนำให้นะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณกอบการวัฒนวรางกูลนะครับท่านรัฐมนตรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังของเรานั่นคือพระปรางวัดอรุณ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีกิจกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แน่เลย
ค่ะแน่นอนก็หวังว่านี่จะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดอันหนึ่งให้กับคนไทยนะคะให้เราได้ภาคภูมิใจกันก็
ครับ
เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะคะทำอย่างไรที่เราจะส่งต่อเข้าสู่การเปิดประชาคมอาเซียน
ครับ
ในปีหน้าเนี่ยเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เขาดาวปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญ
คือพิเศษมากกว่าทุกปีเพราะมีเรื่องของ
ต้องพิเศษใช่ค่ะ
AEC เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ ซึ่งเราคิดว่าการที่เราจะก้าวเข้าสู่อาเซียนเนี่ยหรือ AEC เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าความเป็นหนึ่ง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็จริงแต่มันต้องมีอัตลักษณ์ของเราเอง
ครับ
แล้วก็การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยเราคิดแบบเดียวกับกระทรวงวัฒนธรรมก็คืออัตลักษณ์ของความเป็นไทย
อืม
ท่องเที่ยววิถีไทยวิถีถิ่นวิถีไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเราก็คิดว่าอัตลักษณ์ที่สำคัญสำหรับการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ถามคนต่างชาติเนี่ยวัดอรุณเนี่ยแหละค่ะ
วัดอรุณ
ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่า อมตะนิรันดร์การถ้าเกิด คนรุ่นหนึ่งเนี่ยจะจำได้ว่าหนัง 80 วันรอบโลกเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นที่ถ่ายประเทศไทยเนี่ยก็คือวัดอรุณ
อืม
และแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ดังนั้นเราก็คิดว่าภาพที่เราอยากให้เขาจดจำประเทศไทยเนี่ยในการเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนเนี่ยน่าจะเป็นภาพที่ตรงวัดอรุณริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งจะทำให้คนเนี่ยจำได้นะคะและเป็นภาพที่ประทับใจ
ครับ ครับ
แล้วก็ เราได้มีการวางแผนนะคะว่าตอนท้ายปีเนี่ยตอนปลายปีเนี่ยอาจจะตั้งแต่วันที่ 29-30 เนี่ยเราจะเริ่มจัดงานนะคะมีถนนคนเดินแถวหน้าแถววัดโพนะคะแล้วก็จะมีการแสดงของเราจะมีอัฒจันทร์ลอยน้ำนะคะเพื่อให้คน
ครับ
ได้มีโอกาสได้มองพระปรางวัดอรุณอย่างสวยงาม กระทรวงวัฒนธรรมท่านก็กรุณาเราเป็นอย่างยิ่งนะคะทางวัดเอง
ครับ
จะมีการเอานั่งร้านลงเป็นพิเศษนะคะ
ที่เห็นอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ถึงตอนสิ้นปีเราจะเห็นความงดงามของพระปรางได้อย่างเต็มที่
ใช่ค่ะจะมีเอาลงเป็นพิเศษเป็นกรณีพิเศษเลยแล้วก็จะมีการจัดการแสดงโดยที่ฉายแสงไปที่องค์พระปรางนะคะการฉายแสงไปเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นการใช้
ครับ
lighting ปกตินะคะจะใช้เทคนิคหลากหลายจะเป็นอย่างเช่น
ครับ
mapping เป็นต้นเนี่ยนะคะทำอย่างไรเนี่ยให้เกิดภาพที่ประทับใจ
อืม
สามารถเล่าเรื่องได้ก็จะ มีการจัดแสดงเป็น9องค์นะคะเกี่ยวข้องกับประวัติ
ครับ อืม
ประเทศไทยประวัติ แถวๆนี้เนี่ยนะคะคุ้งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยว่าเป็นอย่างไรและสุดท้ายภาพที่ประทับใจก็คือการเล่นแสงสีนะคะแล้วก็กับองค์พระปรางซึ่งน่าจะเป็นภาพที่จดจำได้มากที่สุดนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเราได้มีการพูดคุยในแง่ของรายละเอียดเนื่องจากว่าอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของ
ครับ ครับ
ปีใหม่ประเทศไทยเนี่ยก็คือการสวดมนต์ข้ามปี
ครับ ซึ่งได้รับความนิยมมาตลอดในช่วงเกือบ10 ปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศาสนาเองเนี่ยได้มีการส่งเสริมการสวดมนต์ในวัดเนี่ยมา 7-8 ปีแล้วนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็
ครับ
17 ล้านคนนะคะตัวเลขล่าสุดเนี่ย
เยอะมาก
ซึ่งถือว่าดีมาก
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นวิถีไทยซึ่งเราอยากจะนำเสนอให้กับสายตาชาวโลกและหนึ่งในนั้นก็คือวัดอรุณเนี่ยแหละค่ะเขาจะสวดมนต์ข้ามปีแต่แน่นอนเราไม่ต้องการที่จะไปทำให้คนที่มาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดอรุณเนี่ย
ครับ
ทำให้เขาขาดสมาธิดังนั้นเนี่ยเราจะมีการแสดงของเราเนี่ยในวันเดียวกันคือวันที่ 31 เนี่ย ให้เสร็จภายใน 4 ทุ่ม ให้เสร็จภายใน
อ๋อ
4 ทุ่มนะคะและเสร็จ
ครับครับ
4 ทุ่มเสร็จปั๊บเนี่ยท่านสามารถไปสวดมนต์
ข้ามปี
ข้ามปีได้ต่อเลย
ได้ตามปกติ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการทำงานที่เรียกว่าสอดคล้องกันแล้วก็จะมี
อืม
เรียกว่า คนบางส่วนเนี่ยเขาจะมาก่อนล่วงหน้า
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะมีการสวดล่วงหน้ากันไปก่อนเพราะฉะนั้นภาพที่เราจะสามารถบันทึก
อ๋อ
เพื่อที่จะเตรียมออกสื่อต่างชาติสื่อหลักๆใหญ่ๆซึ่งเราก็หวังว่าสื่ออย่างเช่นสื่อทางอเมริกาสื่อ
หลักๆใหญ่ๆครับ
ทางประเทศยุโรปเองเนี่ย เขาจะต้องเก็บสต็อกภาพไว้ได้อย่างสวยงาม
อืม
แล้วก็มีภาพของการสวดมนต์ด้วยแต่พอถึงช่วงที่เราสวดมนต์จริงๆประชาชนของเราก็ยังสามารถสวดมนต์ได้อย่าง
ครับ
สงบเงียบ
ครับ
ได้
คนไทยเพิ่มมากขึ้นวัยรุ่นก็เยอะขึ้นใช่ไหมครับรัฐมนตรีครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิถีของคนไทยนะคะในการที่จะการข้ามปีเนี่ยกับมองหาความสุขที่แท้จริงก็คือ
อ่าฮะ
ความสงบ
ครับ
นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยต่างชาติเนี่ยเราเริ่มเอาความคิดเนี่ยไปเล่าให้เขาฟังว่า มาท่องเที่ยว ประเทศไทยจนช่วงปีใหม่เนี่ยภาพนี้ท่านจะได้เห็นท่านสามารถแวะเข้าไป
อืม
นั่งสมาธิไปสวดมนต์ท่านอาจจะสวดไม่ได้แต่ไปนั่งสมาธิซึ่งหลายหลายชาติเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง
เขาเริ่มเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรามากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวของต่างชาติเลยนะคะว่ามาประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มไปวัดไม่ใช่เพียงแค่ดูเท่านั้นเนี่ยแต่อยากเริ่มเข้าไปนั่งสมาธิไปเรียนรู้แล้วก็
อืม
ตรงนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่
ครับ
ในวันนี้เนี่ยซึ่งมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ย มันทำให้เขามีความรู้สึกว่าน่าจะตึงเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยเหมือนกับเข้ามาค้นพบตัวเองค้นพบ
อืม
จิตวิญญาณตัวเอง
ความสงบมาอยู่กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
ในช่วงเวลาสำคัญสำคัญในการก้าวข้ามปีอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ
ครับโดยรวมก็คือว่าที่วัดอรุณในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะมีกิจกรรมถ้าแยกเป็น2ส่วนหลักๆก็คือการแสดงแสงสีเสียงต่างๆมีแต่เราจะแยกอย่างชัดเจนกับการสวดมนต์ข้ามปีจะมีช่วงเวลาที่ไม่ทับเกี่ยวกันแน่นอนมีเวลาเหลื่อมกันอย่างแน่นอน
ค่ะ มีเวลาเหลื่อมกันใช่ค่ะ แล้วคนที่จะมาดูตรงอัฒจันทร์ของเราเนี่ยอัฒจันทร์เราเนี่ยก็น่าจะจุคนได้ประมาณ
ครับ
2,000 คน
ครับ
บางคนก็จะบอกว่าโอ้ เราจะเป็น1 ใน 2,000 เหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะถ่ายทอดด้วย
อ๋อ
ออกทางรายการทีวีด้วย
ครับ
ทำให้คนที่อาจจะไม่สามารถมาดูของจริงได้นะคะหรือดูได้ห่างๆเนี่ยไปสามารถไปดูชัดๆในช่องสถานี
ทางทีวีก็ได้
ทางทีวีได้ด้วย
คนไทยมีโอกาสได้เห็นกันเหมือนกันเพียงแต่ว่า
ค่ะดูการแสดงแบบเต็มชุดเลยเพราะเต็มชุดเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าถ้าเผื่อช่วงที่จะไปออกสื่อต่างชาติจริงๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงไฮไลท์เนี่ยก็น่าจะประมาณไม่กี่นาทีนะคะแต่ว่าเราต้องการให้เห็นภาพทั้งหมดเลยพระปรางวัดอรุณ
ครับ ครับ
lighting ที่สวยงามทันสมัยแต่สวยงามนะคะ
ครับ
แล้วก็สวดมนต์ข้ามปี
ซึ่งมันจะมีผลอย่างมากกับการที่ภาพเหล่านี้เนี่ยเผยแพร่ออกไปสู่สายตาชาวโลกมากขึ้นในแง่ของภาพลักษณ์ของประเทศไทยในแง่ของการท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งการก้าวเข้าสู่
ค่ะ
AEC เหมือนที่รัฐมนตรีบอกตอนแรก
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะถามว่าเรามาเน้นเฉพาะกรุงเทพหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเขาดาวที่
ครับ
งานปีใหม่เนี่ยยังมีการจัดใหญ่ทั่วประเทศนะคะ
จุดอื่นๆก็มี
เราของเฉพาะที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทางททท.เราดูแล จัดอยู่เนี่ยก็มี
ครับ
7-8 ที่เลยทั้งกรุงเทพอย่างที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ยังมีอยู่นะยังใหญ่โตสวยงามนะคะจะมีที่เชียงใหม่ขอนแก่นอย่างเชียงรายนี่เป็นเขาดาว
ครับ
เรียกว่าอาเซียนเลยนะคะมีเพราะว่า3ดินแดนเลย
ที่อยู่เป็นประเทศใกล้เคียงกัน
ทั้งใช่ค่ะไทยลาวพม่าเป็นต้นนะคะ
ครับ
ที่ภูเก็ตด้วยเช่นกันพัทยาก็มีดังนั้นเนี่ยท่านอยู่ใกล้ที่ไหนท่านสามารถไปร่วมงานเขาดาวสนุกสนานได้ทุกที่เลย
ครับครับ
แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็คิดถึงในแง่ของการท่องเที่ยวไม่ใช่เฉพาะช่วง
ช่วงปีใหม่อย่างเดียว
เวลาตอนปีใหม่เท่านั้นเนี่ยช่วงระหว่างนั้นเนี่ยซึ่งเป็นการหยุดยาวเนี่ย
ครับ
ทางเราเองเนี่ยททท.ก็ได้มีการจับมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะในการโปรโมทเพราะว่าหลายคนเนี่ยการท่องเที่ยว
ครับ
ช่วงเทศกาลคนประมาณ 70% เนี่ยจะขับรถ จะต้องไปทางรถเนี่ย
ขับรถเที่ยวกันเอง
ค่ะเราก็จะมีการเตรียมร้านค้าข้างทาง
อ๋อ
นะคะเป็น roadside station คล้ายๆอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้จะสอดคล้องกับที่ท่านสมคิดได้พูดถึงการกระจายรายได้ว่าสนับสนุนให้แวะนะคะ
ครับ
จับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าพื้นเมือง
เงินจะกระจาย
เป็นการกระจายรายได้ใช่ค่ะ
นะครับเศรษฐกิจมันก็จะกระจายไปตามรายทางด้วยไม่ใช่เฉพาะเป้าหมายที่เป็นเมืองใหญ่ๆเท่านั้น
ใช่ค่ะเป็นการเฉลี่ยสุข
นะครับ
ไปพร้อมๆกัน
จุดที่เราอยู่คุณผู้ชมครับจุดที่เราอยู่คือริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นเสียงของเรือเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่มันเป็นวิถีปกติที่มันมีอยู่แล้วแต่เป็นเสน่ห์ส่วนหนึ่งที่ต่างชาติเองเขาก็ชอบนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยท่านก็เน้นมากนะคะเพราะฉะนั้นการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยณตอนนี้เนี่ย อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือการท่องเที่ยวทางน้ำ นะคะ ลำคลองแม่น้ำแล้วก็ทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ
ครับ
ส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวทางน้ำมากขึ้น
ครับ
นะคะทั้งริมแม่น้ำเจ้าพระยาเองทั้งสองฝั่งซึ่งแต่เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีภาคเอกชนมาลงทุน
เยอะ
สองฝั่งมากขึ้นนะคะ
อืม
ก็อันนี้ก็คือเรียกว่านี่คือประเทศไทยที่แท้จริงเมื่อก่อนเราเจริญทางน้ำนะคะ
ครับ
เราจะมีการท่องเที่ยวเรือสำราญ
อืม
นะคะเรือสำราญซึ่งอันนี้ก็อยู่ในยุทธศาสตร์ซึ่งเราจะโปรโมทท่าเรือจะเป็นที่ภูเก็ตที่กระบี่ที่สมุยในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะจะมีการท่องเที่ยว
ครับ
เรือแบบซุปเปอร์ยอชต์นะซึ่งอันนี้ทางกระทรวงคมนาคมก็กำลังจะทำในต้นปีหน้าเช่นกัน
อืม ครับ
สนับสนุนให้มีคนเอาเรือเนี่ยมาเล่นมา แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยมากขึ้นซึ่งจะตอบสนองของการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากขึ้น
กำลังซื้อของคนท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะสูงมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
เม็ดเงินก็จะเข้าประเทศเรามากขึ้น
เน้นทางน้ำ
อืม
ความสวยงามธรรมชาติเราศิลปะวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมที่สวยงามอย่างเช่นวัดอรุณเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้
ครับ อืม ครับ
คงเขาเรียกว่าอัตลักษณ์ความเป็นไทยถึงแม้ว่าเราจะก้าวเข้าสู่อาเซียนแล้วแต่ว่าเรายังมีตัวตนของเรา
ครับ
มีจุดขายที่แท้จริงแล้วก็
อืม
หวังว่าจะทำให้เขาอยู่ในประเทศไทยนานขึ้นมีความสุขมากขึ้น
ครับผมพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวที่เราจะมีคนมาเยอะปีใหม่หรือว่าจะเป็นอื่นๆก็ตามทีอยากให้รัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวเรื่องของความปลอดภัยเราดูแลเราประสานงานยังไงให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวสักนิดหนึ่งครับ
นี่เป็นจุดที่สำคัญมากเลยค่ะว่าการเพิ่มของนักท่องเที่ยวเองแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยเราได้เรียนรู้นะคะเพราะว่าบางเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในประเทศไทยเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองท่านพลตำรวจเอกวุฒิลิปตาพัลลภเนี่ยท่านก็ย้ำแล้วนะคะว่ามีการเตรียมแผนร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวอาสาสมัครแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยตำรวจทุกหน่วยงานเนี่ยจะเข้ามาช่วยในแง่ของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งช่วงที่มี
ใช่ ครับ ครับ
เทศกาลซึ่งคนจะหนาแน่น
ครับ
ในหลายๆจุดเนี่ยก็จะมีการทำงานประสานการวางแผนล่วงหน้านะคะว่าวางกำลังคนยังไงกล้อง CCTV ต้องพร้อม แผนตั้งแต่เรียกว่าก่อนจนช่วงงานจนหลังจะต้องเป็นอย่างไร
ครับ
นะคะก็อันนี้มีการวางแผนแล้วก็ เรียกว่าซักซ้อมกันโดยตลอด
อืม
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของเรื่องความปลอดภัยเนี่ยถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นช่วงที่เราจะมีความสุขกันช่วงปีใหม่เนี่ยตำรวจจะไม่ได้พักเลยนะคะ จะไม่ได้พักเลย
<laughs> จะต้องทำงานดูแลความปลอดภัยให้อืม
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าเขาก็ยินดีนะคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ครับ อืม
ให้กับประเทศไทยของเรา
ครับผมเหลือเวลาสั้นๆประมาณสัก2 นาทีรัฐมนตรีอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับว่ากิจกรรมเขาดาวปีใหม่ที่น่าสนใจจุดอื่นๆหรือแม้กระทั่งที่สำคัญก็คือที่วัดอรุณที่เราเห็นอยู่ด้านหลังของเราเนี่ยครับเชิญครับรัฐมนตรีครับ
ก็ในปีใหม่เนี่ยนะคะก็เราก็คงอยากที่จะมองหาแล้วนะคะว่าเราอยากจะไปเที่ยวที่ไหนไปกับครอบครัวไปกับคนที่เรารักนะคะ
ครับ
ประเทศไทยนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะคะท่องเที่ยววิถีไทย 12 เมืองต้องห้ามพลาดและอื่นๆยังมีอีกเยอะมากท่านศึกษาหาข้อมูลเช็คดูทางเว็บไซต์ของททท.ได้นะคะแล้วก็อีกหลากหลายส่วนแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าขอให้พวกเราเนี่ยร่วมมือกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีนะคะทั้งสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกันนะคะว่าทุกคนต้องมีหน้าที่
ครับ อืม
เราเป็นเจ้านักท่องเที่ยวที่ดีก็คือความสะอาดนะคะท่านอะไรที่เขาไม่ควรทำ เราก็ต้องไม่ควรทำด้วยเช่นกันนะคะไม่ใช่เราไปว่าคนอื่นเขาอย่างเดียวการส่งเสียงขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเราต้องเรียนรู้
ครับ อ่า ครับ
เราต้องคอยช่วยเหลือดูแลนักท่องเที่ยวอื่นๆด้วยเช่นกันแล้วก็ถ้าเผื่ออย่างนี้เนี่ยเราก็จะสามารถก่อให้เกิด ปีใหม่ ท
สดใสี่
สดใส
อืม
ก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างมีมาตรฐานนานาชาติแต่คงอัตลักษณ์ของความเป็นไทยของเราคือความรอยยิ้มความเขาเรียกว่าความเป็นมิตรที่ดี
ครับ ความเป็นมิตรความน่ารักความเป็นเจ้าบ้านที่ดีของคนไทย
ใช่ค่ะ
นะครับปีใหม่ปีนี้น่าจะเป็นปีที่มีความหมายสำหรับทุกคนแล้วก็เริ่มต้นปีเพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วปีนี้จะเป็นปีที่มีนักท่องเที่ยวสูงที่สุดนะคะ
ครับผม
ในประวัติศาสตร์ของพวกเราเลย
รายได้บ้านเราก็จะดีขึ้นเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วยกันกระจายรายได้ค่ะ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับปีใหม่ปีนี้มีความหมายมีความสำคัญอย่างมากทั้งในแง่ของการเฉลิมฉลองทั้งในแง่ของการเสริมสร้างอัตลักษณ์และการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่าลืมนะครับ31 ธันวาคมนี้จุดไหนใกล้ที่ไหนเราไปที่นั่นแต่ไฮไลท์สำคัญคือที่วัดแจ้งวัดอรุณราชวรารามนะครับวันนี้หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะครับผมและท่านรัฐมนตรีลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ